นักเรียนจะเห็นว่านักวิทยาศาสตร์ไม่ประสบความสำเร็จในการพยายามที่จะอธิบายการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสในแนววิถีโค้ง เนื่องจากเราทราบว่าอนุภาคเคลื่อนที่เป็นวงกลมจะต้องมีความเร่ง ถ้าไม่มีความเร่งอนุภาคนั้นจะถูกเหวี่ยงออกจากศูนย์กลางที่อนุภาคเคลื่อนที่อยู่รอบๆ และสำหรับอนุภาคที่มีประจุ เช่น อิเล็กตรอน เมื่อเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสจะมีความเร่งและมีการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ซึ่งหมายความว่าอิเล็กตรอนจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหานิวเคลียส ส่งผลให้อะตอมแฟบลงที่เรียกว่า the destruction of the atom แต่ตามปรากฏการณ์ความเป็นจริง อะตอมไม่เกิดการแฟบตัว ต่อมาอาศัยสมบัติของแสงเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาค เรียกว่าโฟตอน มักพลังค์และแอลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้เสนอไว้ จึงสามารถอธิบายเกี่ยวกับเคลื่อนที่ มักซ์คาร์ล แอร์นส ลุควิก พลังค์เกิดในปีคริสตศักราช 1858 เป็นนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันบุกเบิกการศึกษาทฤษฎีควอนตัม อันเป็นส่วนสำคัญในการศึกษาฟิสิกส์สมัยใหม่
คุณครูคะ มักซ์พลังค์ได้แสดงค่าความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับความถี่ของแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มักพลังค์ได้ศึกษาเกี่ยวกับพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และได้ข้อสรุปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กับความถี่ของคลื่นว่า พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความถี่ของคลื่น ดังความสัมพันธ์ต่อไปนี้ พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่ากับค่าคงที่ของพลังค์คูณความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือสมการของพลังค์เมื่อ E คือพลังงานมีหน่วยเป็นจูล H คือค่าคงที่ของพลังค์เท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลวินาที นิวคือความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีหน่วยเป็นเฮิรตซ์หรือรอบต่อวินาที คุณครูครับ ถ้าทราบค่าความยาวคลื่นและความเร็วคลื่น ก็น่าจะหาความสัมพันธ์ และคำนวณหาค่าพลังงานได้ใช่ไหมครับ ครับ จากความถี่ของคลื่นยังมีความสัมพันธ์กับความยาวคลื่นดังต่อไปนี้ คือความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เท่ากับความเร็วของคลื่น หารด้วยความยาวคลื่น เมื่อ c คือความเร็วของคลื่น ถ้าเป็นความเร็วของแสง เท่ากับ 3.0 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที แลมดาคือความยาวคลื่น มีหน่วยเป็นเมตร หรือนาโนเมตร ดังนั้นค่าพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จึงคำนวณได้จากความสัมพันธ์ดังนี้ เท่ากับค่าคงที่ของพลัง คูณความเร็วของคลื่น หารด้วยความยาวคลื่น เมื่อ E คือพลังงานมีหน่วยเป็นจูล H คือค่าคงที่ของพลังค์เท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลวินาที C คือความเร็วของคลื่นเท่ากับ 3.0 คูณ 10 ยกกำลังเมตรต่อวินาที แลมดาคือความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตรหรือนาโนเมตร โดยพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะแปลโดยตรงกับความถี่ แต่แปรผกผันกับความยาวคลื่น
คุณครูคะ จากความสัมพันธ์แสดงว่า พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาก ความถี่มาก ความยาวคลื่นสั้น พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าน้อย ความถี่น้อย ความยาวคลื่นยาวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คุณครูครับ จากความสัมพันธ์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ปรากฏค่าคงที่ของพลังค์ในสมการค่าคงที่ของพลังค์คืออะไรครับ ค่าคงที่ของพลังค์ h นั้นได้ชื่อมาจากมักพลังค์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัม ค่าคงตัวของพลังค์เป็นปริมาตรที่กับขนาดของควอนตาและมีค่าเท่ากับค่าคงที่ของพลังค์เท่ากับ 6.626 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลวินาที